โอ้โห มีคนหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยมาถ่ายเต็มเลยเนี่ย มีแต่หน้าตาดีๆนะเลยเนี่ย สาวๆวัย16 15 15 16
อ้าวค่ะได้แล้ว
เข้ากับเสื้อเลยนะ
แหมแหมนานๆเจอทีแหม แหม
ไม่เจอกันตั้งปีนึง
นานเจอทีนี่
ไม่เจอกันตั้งปีนึง คิดถึงจะแย่
ว้าว
นี่มานี่พวกเราไม่มีอะไรเลย
นี่ถ่ายนี่นะ
แป๊บ
ไม่รู้กล้องไหน
เวทียังหน้าทำเลยหน้า
อ๋อใส่แว่นให้เหรอ
ลายเซ็นล่องหน ให้แม่ถ่ายก่อนทาง ของแม่ให้แม่ถ่ายก่อนแม่ก็ยืนอยู่
คนไหนที่อ่อนที่สุดถ่ายก่อนนะถ่ายรูปก่อน เอาเยอะอ่อนที่สุดถ่ายก่อน
ไปแต่ไปชกมวยนี่ผอมลงเนี่ย
ตรงไหน เหนื่อยมากขนาดนี้ไม่ผอมแล้ว
สวยนะ
เอาสาวที่เด็ดถ่ายก่อน
สวย
ได้นะเป็นนักมวยได้นะ
สาวทินเอดสาวทินเอด
ตัวจริงไม่อ้วนจริงน่ารัก
แม่จ๋าแม่ขออนุญาตนะขอให้แม่รักษาหน่อยนะแม่จ๋าแม่ พร้อมแล้วนะแม่นะแม่มายืนตรงนี้ค่ะ แม่ไม่ต้องรีบนะคะ
ใช่เดี๋ยวแม่เป็นลมก่อนนะ ไม่ได้ถ่าย ช้าๆได้พาเล่มงามครับผม
เอาแม่ยืนดีๆเดี๋ยวแม่เอารัวแล้วรัวแล้วอ่ะ โอ้แม่ตั้งโอ้โหแม่ตั้งเวลาเสียเลย
ใครตั้งเวลาเขาไม่เอาให้ตั้งนะเนี่ย ได้ไหมได้ไหมล่ะ ไม่ได้ไม่ให้ลูก
ไม่ได้แต่มันได้ไปหลายภาพแล้วแหละไม่ต้องอะไรได้ไปหลายภาพแล้ว
24เมตรคิดมากเต้นคุณลุงกลาง ล้มเรียงมากระแทกกัน
หนักพี่ว่านานไม่ไหว
ประตู
ดึกดื่นขนาดคุณแม่ก็มาให้กำลังใจตลอดเวลา
ใครไปตั้งล่ะไม่ตั้งเลยนะเนี่ยมันตั้งของมันเองมันอยากตั้งก็ตั้ง
ขาดรัก มีแฟนยัง ไม่มีหรอกปี68ก็ยังไม่มีแฟน
2 3 4
ใช้เงินคนเดียวก็พอแล้วอย่าหาเพื่อนเดียวก็พอแล้ว
ก้อยพูดถูกนะเนี่ย
เมื่อไหร่ทำเมื่อไหร่จะพร้อม
เมื่อไหร่จะพอ
ถ้ามีแฟนเมื่อไหร่จะพร้อม
ทำไมบางคนเขาก็ไม่ได้
ทางนี้ทางนี้นั่งนาน
ทางนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
ฮ่าฮ่า
ต่อนะคะ
จับตรงไหนก็เต็ม
วันนี้อันนี้เตรียมเกินเตรียมเกิน
ป้าแพ้ป้าแพ้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เขาลงมาตั้งหลายโลแล้วเนี่ย
อ่า
นั้นต่อยมวย
ต้องมีกล้องทุกคนไม่มาไม่ได้อดนะใช่ไหมไม่มีกล้องอดเลยนะอดถ่ายเลยเนาะ
อะไรนักหนาเนี่ย
เอาละครับ
ฝาบ้านหรือไง
อย่าลูกอย่า
ทางนี้ทางนี้นั่งกัน ไปได้แล้วฝาบ้านหลังนึง
ไม่ได้เลย
ขอตั้งนานไม่ได้เหรอ
หมดเวลา
แล้วก็ถอยหลังออกไปเหรอนู่นนะ
โทรศัพท์เป็นไงครับเนี่ย
กล้องนี้ได้ไหม
ยอด
ไม่ได้
ขอบคุณครับ
ตรงนี้ถ่ายหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราถ่ายให้แม่ของแม่ ให้แม่หน่อย ไม่เคยได้เป็นตัว อ่ะตรงนี้ค่ะ
ร้อนเนี่ย นึกว่าหนาวเหรอเนี่ย อ้วน
โอ้ แต่ดีรู้ตัวก็ดีแล้วเนาะทุกคนรู้ตัวแล้วมาสบายใจนะ ถึงงั้นเราต้องนั่งกังวลให้เรายังหนุ่มเลยปันเนี้ยเนาะแก่แล้วเราต้องยอมรับสภาพเนาะ
ไปเปิดไฟแม่ดู
ต่อเลยค่ะ
ลำไยกับ ลำไยกับไก่มันพูดได้แม่นะเจ้ากล้องเดียว
เฮ้ย มาจุ๊บ
กลับมาจุ๊บอีกแล้วเนี่ย ผมต้องจุ๊บบ้างแล้วเนี่ย ผู้หญิงจุ๊บมาผู้ชายจุ๊บเป็นไงบ้างเนี่ย
หน้าไม่ดำนะชม
ฮะ
แม่ดาชมอนันต์อยู่เนี่ย อนันต์หล่อมาก
ล่าจับ
ทุกวันอยู่แล้ว
จมูกแบงเลยจมูกแดง
ต่างอยู่ไง ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ซ้อมอะไร
สวยสวยขยี้ใจ ขยี้ใจนางเลย เอามาเอาใหม่
ไม่น่าจะตีกับผมอยู่คนละที่
อ๋ออยู่กับที่หนูก็ซ้อมกับซาวแท็กซ้อม
แต่ก็ร้องแต่มันไม่รู้อะ
แต่เขาเล่นแน่นนะดนตรีเล่นแน่นนะ
ส่งกำลังใจไป
มันเนาะเออชอบเขาเหมือนกันอ่ะ ถ้าฟังมาดูดีนะ
เอาดันหน้า
จ้าบเลยเนาะ
หาดันหน้าไหมหรอ
ไม่เป็นดนตรีเขาสนุกดีอ่ะเขาเล่นมันแน่นนะ ดนตรีอ่ะ
ดึกเลยวันนี้
ใช่ก็แฟนคลับเขาบอกว่าขึ้นดึกมากเขา
5 ทุ่มกว่าแล้ว
ก็เล่นแต่เวลาดูแล้วดูเวลาถ่ายทอดก็ ประมาณ1 ชั่วโมงพอดี
เอาแม่นะ
แว่นชัดไหมครับแว่นชัดไหม ระดับ 4K ถ่ายรูปชัดมากเลยที่โฆษณาบอกชัดทะลุเลยโห กล้องเลยทะลุชัดเห็นไฮโลลูกไฮโลด้วย ดูไว้โฆษณาเห็นไหมล่ะมันมองลูกไฮโลได้ มันก็ถ่าย
แม่ค่ะจะสองข้างเก็บตังค์
หลายท่าใช่ไหม ตั้งใจจริงนะคนถ่ายก็ตั้งใจจริงนะถ่ายสวยๆนะ ตั้งใจมากเลย
อันนี้ตั้งเวลาของไม่ตั้งใจ
เดี๋ยวมาถ่ายมุมนี้ถ่ายมุมนี้ถ่ายมุมนี้ ถ่ายมุมนี้มา
ใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย
มาถ่ายมุมนี้ ว่าถ่ายมุมนี้น่าจะสวยกว่า ไกลๆอ่ะ
ใส่แว่นเลยใส่แว่นเลย
ไกลๆน่าจะสวย
อะไรอีกอ่ะ
ถ่ายเดียวด้วย
ไปตามจีใช่
แม่ไปด้วยเหรอ อยากเข้าหลายหลายฉากเหรอ
ห้ามขยับนะคะ
เออตรงกลาง
อะไรอ่ะหายยัง
สวยนะ
โอ้ยผู้ชายด้วย
จะไปไหนจะไปไหนแล้วน่ะ จะลงแล้วเหรอ
กดกันนะคะ ตลอดไป ไม่ลบตลอดไป
อิจฉาคนได้รับรางวัลนะ
เหรอไม่ดีเด่นเหรอ
ไม่ใช่ ได้รับรางวัลแบบว่าใคร
ยิ้มยิ้มยิ้มหวานหวานยิ้มหวาน
สมทบมาลัย
อ๋อ
หวาน
คนละฮะแบบว่าจับฉลากเอาอ่ะคนที่สมทบมาลัยให้น้อง
อ๋อ ได้รางวัลใช่ไหมอ๋อ
เป็นสีน้ำใจ ของฝากเล็กๆน้อย
กลับแน่กลับแล้ว โชคดีนะแม่
นั้น กลับแล้ว
กลับเรา
ใช่ปะ
อ่ะ
ที่กลับไปนะ
ที่นู่นน่ะกลับบ้านที่แม่
เขามีบ้านมีช่องเนาะเขาก็อยาก
ขอรอเหรอ
ขอรอเหรอ
เออ นิสัย
ปากดี
เสื้อดีๆให้เซ็นทำไม
แม่ค้าออนไลน์
เสื้อดีๆเขากะไม่ซักเลยหรอก
แม่ค้าออนไลน์
ไม่มี ซักหรอก
I love แม่ค้าออนไลน์อ่ะ
ใส่จนขาดเมื่อไหร่ก็เลิกซัก อ้าวสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเจอตอนกลับมานะ
เอาเขามานานแล้วนี่เนี่ยมานานแล้วเนี่ย
เห็นแวบๆอยู่
ครับ
มันไม่ได้คุยกันไง นั่งคนละที่
ไม่มีใครถ่ายให้เราหรอกถ่ายกันเอง
นานแม่กลับ
นะคนนี้นะคนนอก
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยแม่เจอกัน
อ่า
พอละเหนื่อยค่อยไป
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอกันที่ไหน
คุยกันจบยังวะ รำคาญ
ไม่เป็นไร
ที่คุยอยู่ตรงนู้นก็มามันตามมานี่
แม่ รู้สึกเหนื่อยกันนะ รู้สึกเหนื่อยนะ
ใจเย็น
จะลงไหน
นู่นนู่นอยู่นู่นนี่จะให้ยังเนี่ยจะให้ยัง ฮะจะให้ยัง
ยัง
วัดอุดมลำไยนะ
ดูเดี๋ยว ขึ้นเป็นอะไร เป็นอะไร
หนูว่านาน
ขึ้นพูดเป็นเสือเป็นตะ เหรอ พูดเกย์เปล่า ถ้าเสือขึ้น ถ้าเสือขึ้นจะมาทำไง
เอออยู่หน้าเวทีก็เกะกะ เออเกะกะอยู่คนเดียว
เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้นะ
อะไร ไม่ได้คุยด้วยเลย
เหมือนนินทาฉันนะ
ไม่ได้คุยฉันไม่กล้านินทาเธอหรอกค่ะ
นินทาว่าเนี่ย
มันไม่ได้
ว่าใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ย
นินทาไม่ได้หรอกเธอหล่อขนาดนั้น แม่แพ้ท้องเหรอ
แพ้ท้องนะแม่พูด
รุ่นนี้ยังมีอีกเหรอ
ทัน ทัน แม่พูดทันเลยจะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟันหลุดเลยนะหัวเราะ
จากกีฬาสีเนาะ
นานๆเจอทีก็หล่ออยู่
เอา
จากกีฬาสีไหมนะ
จะชมเนี่ยอะไรนะ หล่อไหมหล่อไหมวันนี้หล่อไหม
จากกีฬาสีนี่ไม่รู้จะเล่นอะไรเนี่ย
หล่อมากค่ะหล่อมาก
แล้วแม่ แม่
I love I love หล่อมากค่ะ
ฮะ
ถ้าจะจัดกิจกรรมไม่ได้จัดกิจกรรมอะไรเดียว จัดกีฬาให้จะเล่นอะไรเดียว
โหสงสารแม่เหอะ
รุ่นนี้ตีหม้อมีการตีหม้อเดียว
โอ้โหแค่เดินธรรมดาก็เดินหาเดินไม่ตรงแล้วดีมหลับตา
เออ จะหลับตาตีหม้อยังหนักเลยเนี่ย
เออเราตีหม้อยัง
แม่อยากเล่นแบบใบ้คำมาสนุกดี
เล่นมาเก็บมาดีแล้ว
เออมาเก็บ
เล่นมาเก็บมาดีแล้ว
ก็ให้แม่เล่น
เอาแม่ได้จัด
น้องนาน
ไวกิ้ง
กีฬาเซียไหม
ยังรู้จักหมากเก็บอีกเหรอรุ่นนี้ไม่น่ารู้จักนะ รุ่นนี้ยังมีหมากเก็บอีกเหรอ
ไม่เคย
แม่สมัยนี้ไม่ต้องพึ่งไวกิ้งแล้ว
ไม่รุ่นนี้ไม่น่ามีนะ
มีแต่หมากมีแต่
ชีวิตอย่างเดียว
แล้วรุ่นนี้ทำไมรู้จักหมากเก็บนะ
แข่งกินหมากดีกว่า
ไม่เคยเล่น
แม่สมัยเนี้ย
รู้เลยนะแม่
มีเหรอ
มี
ฮะ
รู้กับมันทันดิ
ทันเหรอ
ทัน
ดูเป็นเด็กน้อยอยู่เลย
ยะ โอ้ตอนนั้นอยู่อนุบาลทันอยู่ไหม
อ๋ออนุบาลยังจำได้
อันนี้ด้วยแม่ ลูกข่างอ่ะ
ลูกข่างด้วยเหรอ
ลูกคางไอ้ยางวงก็ได้มี มาเก็บมีหมด
เออ
เออถ่ายรูปเถอะไม่ต้องคุยแล้วช้า
ไม่เจอแม่ต้องนานแล้วเนี่ยเกือบครึ่งเกือบเดือนอ่ะครึ่งเดือน
ตั้งแต่วันที่21แล้วไหมเนาะ
ตั้งแต่วันที่22คิดดูดิ จนเนื้อเพลงเพลิงลืมเนื้อไปหมดแล้ว
ถ้ามันไม่ถ้ามาหยุดนานเนี่ยกลับมาเรางานแรกรู้สึกแบบ
สุดแล้วเท่าไหร่เนี่ยเป็นเท่าไหร่โอ้โห
ยังไม่เข้าที่ใช่ไหม
อีกยาวเลยเนี่ย
หยุดนานไป
น้องนันบอกพี่ น้องนัน
งานกลับเด้อ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
กลับแล้วนะสมุทรปราการกลับแล้วนะ
ต่อไปครับ
ประการนะโอ้ผมสามพรานเอง นครปฐมผม
สมุทรปราการกลับแล้ว
นครปฐม
ไม่เยอะไปเยอะ
อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ให้ยายถ่ายให้ค่อย
น้ำกระท่อมมาเนี่ย
ถ่ายให้ค่อยเหรอ
บางคนชอบพกน้ำกระท่อมมา
ถ่ายให้ค่อยแน่
<laughs> เวลาเจอสาวหมอลำคนนี้ก็จะพกน้ำกระท่อมไปกิน
ถ่ายให้ค่อยแน่โอ้
เนี่ย บอกเมาได้ไงงงเลย
มัวแต่โม้น่ะ
เหรอ
จ่ายอย่าไปติด
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไม่ผมไม่กินหรอกผมว่าพูดงั้นแหละ
มาเจอตอนจะกลับนะ
ผมแอนตี้อยู่แล้ว
เห็นแล้วล่ะ
มันกินแล้วมันแบบว่ามัน
ทำหน้าที่อยู่
ผมไม่รู้ว่ามัน
ตอนไลฟ์สด
กินเพื่ออะไรว่าบางคนไม่ทำงานแล้วไม่กินเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ
เหรอ ฮะแล้วมาแก๊ปแล้วจะออกยังไงอ่ะ
โอ้ไม่เห็นขยันอะไรผมไม่เห็นทำงานเลย
เหรอ
พวกวัยรุ่นมาทำงานอะไรผมยังงงอยู่
น้ำเงิน
เมื่อก่อนแม่ผมเนี่ยเมื่อก่อนสาวๆแม่ผมก็กินใบกระท่อมเคี้ยวทำงานแบกทรายแต่ไอ้ทรายนี่มันเป็นน้ำ แล้วมันไม่ทำวัยรุ่นผมเองกินวัยรุ่นไม่ได้ทำงานอะไรเลย
เหลือเยอะไหมเอ่ย
มานั่งขับมอเตอร์ไซค์กินกันผมก็งงอยู่
เยอะไหมคะ
แล้วกินมากๆไปนี่ไตพังนะ ไตทะลุเลยเพราะมันกัดไง
เอ้าไปเลยเหรอ
ผมไม่รู้ กินมากไปก็พิษเนี่ยคือของทุกอย่างกินมีพิษเป็นยาแต่กินมากๆมันกลายทำลายผมเนี่ย กินปลาดุกทุกวันทุกวันจนกระทั่งผมเป็นเกาเลย
อยากรู้จะให้แม่ไหนเขาบอกว่าสัตว์ปีกเป็นเกาปลาดุกเป็นเกาได้ด้วยเหรอ
ปลาดุก ไม่ ปลาดุกเนี่ยผมกินปลาดุกปลาดุกมันมีกรดไงมันมีกรดไง
มืดเหรอ
ผมกินทุกวันทุกวันที่กินธรรมชาติอ่ะกินทุกวันธรรมชาติมันอร่อยไงมันก็เลยกลายเป็นเกาไงแต่ถ้าเรากินนิดๆหน่อยๆเราไม่กินทุกวันเราไม่เป็น
แม่ก็ต้องถอยไปเด็ก แม่ต้องยืนตรงนี้ใช่ไหม แม่ถอยก่อนค่ะ ไฟมันตกช่วงนั้น
ผมกินทุกวันเนี่ยมันอร่อยอ่ะ
ลูกต้องเดินออกมา
เมื่อก่อนโรงงานมันมี
ทำไมเราดูอย่างนี้มันไม่ดำไงเราก็เลยไม่รู้เรื่อง
ปลาปลาดุกย่างนะ เช้าปลาดุกเออหอมตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆนะกินข้าวเหนียวนะ
แม่กระเถิบเลยค่ะ อ่ะลูกเดี๋ยวลูกไม่นี่ขาวอยู่นะ
จิ้มจิ้มน้ำปลานะ ไปกิน
ขาวไหม
ข้าวเหนียวกินเยอะ
ทุกวัน
เล
ไม่ดีจะเป็น
ขาวอันนี้
ก็ไม่รู้อ่ะ
เลถ่ายแล้วเหรอ
เอายังไงกันแน่
กินแล้วตอนนี้เลิกกินแล้วตอนนี้
ถ่ายแล้วเหรอ
เอาให้แน่นะ แต่อันเนี้ยในกล้องอ่ะสวย
มองหาว่าไปไหนกันหมดวะ
มันเป็นน้ำตาล
อืม
ข้าวเหนียวเป็นน้ำตาล
ลองดูสิ
แต่ยังว่านะคนอีสานกินข้าวเหนียวจะ
ถ้าดำจะได้กระเถิบมาอีก
นะ
มันก็ค่อยๆเป็นไป
ของใครดำคะ
มัน
ไม่ต้องปรับ
คนเราบอกความตายมันบอกไม่ถูกเรามันจะตายตอนไหน
ใช่พี่ชายติ๋มนี่ไงเห็นไหมล่ะ
จริง บางคนอาจจะตายก็ไม่ตาย
แต่เขาก็เสียแล้วแหละเขาเดินข้ามถนนท่าไหนไม่รู้รถชน
ก็ดูดิ ดูเรือบินเนี่ย รอดอยู่คนเดียว
เออเครื่องบินตก
รอดอยู่สองคนเขาไม่เห็นเขาตายมันก็ไม่ตายแล้วคนเห็นเขาตายมันตายหมดใช่ไหมตายยกแผงเลยไหม ตายยกครัว
อุ๊ยแต่เคยเห็นไหมคะที่มันขึ้นไปปั๊บแล้วมัน
ไหนไว้ โอ้ย
จมทะเลปุ๊บ หมดเลยทั้งลำ
ตายเลย ยังไงก็เรียกมาทำบุญร่วมกันมาทำบุญ
ไป กะหลาม
ไป
ทำบาตรแม่ทำบาตรร่วมกันมาแล้วก็ตายพร้อมกัน
ไปกะหลามไปกะหลาม
คนต่าง คนพม่าถามว่า เขาถามอาจารย์เบียร์ว่าทำไมเขาเกิดมาทำไมเกิดที่พม่าเขาบอก
ไม่ถ่ายแล้วยังเลย
ก็ดวงคุณเกิดพม่ามันก็ บ้านเมืองคุณก็มีแต่สงครามตลอดเวลา
วันนี้ลูกกลับนู่นเลยเปล่า
หนูบอกว่า
กลับบ้านเลยเปล่าไม่สอนเลยเปล่า
แฟนหนูว่าถ้าหนูตายอ่ะไม่ต้องร้องไห้นะฉันอยู่
ไป
ฮะ
เดี๋ยวฉันก็เจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บนั่น
ไปเชียงรายกับแม่ไปกับแม่
เชียงราย
เจ็บนี่เธอไม่ต้องร้องไห้นะฉันไปสบายแล้ว
บินไปใช่ไหม
อืมอ่ะ
แต่เขาก็ไปก่อนนะพี่เนอะ
บินเหาะไปเลย
นั่งรถไปไหม
อืม
นั่งรถไฟอ๋อนั่งรถไฟ
รถเออรถมา
เขาจะร้องแบบไหนไม่รู้
ร้องแบบดีใจอะ
ไปเชียงรายเลยเหรอ
ติดไปแล้วกูลำบากแล้ว
หนูบอกว่าให้ติ๋ม
ดูอยู่
แหมไปแต่งหน้ามาอย่างดี
ตายก่อนเพราะว่าให้เขาอยู่เลี้ยงลูกไงเลี้ยงลูกเก่ง
อ๋อ
เพราะว่าเขาเลี้ยงเก่ง
ไปแต่งหน้ามา
อ
หนูเลี้ยง
ก่อน
ืม
ลูกไม่เก่ง เลี้ยงลูกจะเป็นหมอนะแฟนหนู
อืม
เขาเป็นครูไงเขาก็สอนลูก
อันนั้นแม่เขาอุตส่าห์แต่งหน้ามาถ่ายไว้เยอะ
ฮะ
แม่เขาอุตส่าห์ทาปากมาถ่ายไว้เยอะเลย
สอนเขาก็เรียนในนี่ภาษาอังกฤษ เขาก็อยู่สุวรรณภูมิเนี่ยพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่ง
เอาไปเลยค่ะ
โอเค
ทำงานสุวรรณภูมิ
ไอ้ค่าตัวแล้วเราไม่ต้องห่วงแล้วตอนนี้เราห่วงตัวเลยฮะตัวเราเองนะเราจะรักษาไงให้มันดี อันนี้ความสุขทางใจแล้วมา
สงสัยว่าจะได้กลับตี 1ตี
นะใช่
2
ทำไมไม่ต่อคิวนะคะแม่
แล้วพี่เขาพี่ก็
ไม่เล็กจ๋า
ต่อแล้วเกียรต่อแล้ว
ด้วย
ไม่ต่อคิวเขา
ไม่จะถ่ายรูป
โอ้ผมถ่ายวิดีโอนี่ผมถ่ายไลฟ์สดอยู่
ใส่แว่นก่อนนะ
เอาไลฟ์
เนี่ย
เข้าใจแล้วไลฟ์สดแบบนี้แบบ
กลับไหนอ่ะ
เก็บไว้เป็นความทรงจำ
ลง YouTube
ได้เงิน
ดู ก็มันก็ได้ มันก็ได้และมันดราม่าได้น้อยแล้วแต่คนดู
อยู่ที่วิว
ใช่ก็
อยู่ที่กดไลค์เหรอ
ดูไปถ่ายไปดู20วิวเนี่ย
ประมาณ
องค์หญิงเนี่ย
20 คน
คนเมื่อก่อนดูเป็นหมื่นเดี๋ยวนี้ดู20วิวตาย
ก็เนี่ยต่อจากหลังนั่นแหละเอาแต่งเข้าไป
ไม่ได้ตังค์หรอก20 วิว
ต้องดูกี่เท่าไหร่ถึงได้ตังค์
ก็ดูต้องเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นนี่มัน20วิวผ่านมา3 วันยัง20คนดู คนตาม200,000แต่ดูยัง20คนเนี่ยมันได้ตังค์
เขาคิดเป็นเดือนหรือเขาคิดเป็นอะไร
เขาก็คิดรวมเป็นเดือนเดือนหนึ่งเราได้100 เหรียญเราก็ได้3,000 บาท ก็ดูนะตอนนี้ว่าปัญหาว่า เราถ่ายมาเนี่ยดูยอดแล้วสามวิว9วิวนี่เราก็ตายอย่างเดียวไม่ได้ตังค์ ยอดมันน้อยไง
ส่วนใหญ่หนูเล่น TikTok TikTok ของติ๋มมันเลเวลที่14แล้วหนูกำลังจะขึ้นเลเวลที่15อยู่
ไม่ค่อยเล่นแต่ว่า
TikTok ไม่ได้เงิน
ได้เงินได้เงินทำดีได้เงิน
แต่มันบอกว่าเจ๊งมันบอกว่าติ๋มได้350ติ๋มก็ไม่เอา
ไม่มันมีต้องเข้าทำบัญชีต้องลงชื่อเราธนาคารเราไป
ติ๋มก็
ถึงจะได้เงิน ไว้ให้เรา ก็รอหน่อยไม่เป็นไรเราเขาเก็บเรื่อยๆเก็บไม่มันก็เก็บให้เราเรื่อยๆมันก็เก็บไว้เรื่อยๆไม่ต้องไปให้ใครเก็บไว้เรื่อยๆเดี๋ยวถึงเวลาเราก็มาทำให้คนเขาสอนเราหน่อย
เปิดมานะได้350
เรา เอา ธนาคารเราเนี่ย ใส่ชื่อเราเราก็โอนให้เราได้แล้ว ตอนนี้มันเหลือแต่ว่า ขั้นตอนคือเราต้อง ลงธนาคารเราให้กับเขา แต่ตอนนี้ไม่ต้องรีบร้อนแล้วผมยังไม่ทำเลย
ตอนนั้นติ๋มอยากจะไอ้นี่นะไลฟ์สดขายของนะเป็นแม่ค้าออนไลน์ โอ้ยปัญหานะเงิน
30เมื่อไหร่นะจะไม่ลดเลยนะจะบอกให้
เครื่องที่เราจะต้องใช้อะอย่างน้อยๆก็ต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่องแล้วเราต้องมีสปอตไลท์มันมีเนี่ย
อ๋อเครื่องหนึ่งคือไว้ดูเช็ค
ใช่
เขาเรียกตอบปัญหา
แล้วก็มีไอ้แสงมีนีออน
อ๋อเอาไปถูกถูกมากเลย
เมียไม่ได้หลอกไปทำไมวะ
ไม่กี่ตังค์เนี่ยคุณดูแล้วไม่กี่ตังค์
มันก็ต้องเปิดเพลงด้วย
โอ้ยเราเพลงเราไม่ต้องเปิดหรอก ไปทำให้นั่น
TikTok
แล้วไม่ TikTok เราก็เปิดเพลงที่เป็นเพลงแบบว่าเราเปิดมือถือก็ได้เพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะ เปิดคอนี่เอง ผมดูทำมันง่ายจะตายขายของเอากล้องตัวเดียววางปุ๊บเอาไฟสว่างให้มันให้เห็นของมันก็ใช้ได้แล้วพูดชัดๆมีไมค์พูดมีไมค์ตัวก็ใช้ปากบอกก็ชัดเลย
เวลาส่งไปแล้วลูกค้าไม่รับก็ต้องตีคืนมาเราก็ต้องวิ่งมา ของมันไม่ใช่บ้านเดียวมันมีเป็นสิบทำอะไรก็ลำบากนะ ตอนนั้นติ๋มเป็นสาวนะแต่มีแฟนมามีลูกคนแรกอะ
ได้ครับ
จะหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
กำไรดีครึ่งๆเลย
ยุคนั้นนะแต่ยุคนี้มันคนละยุคแล้วนะ
ใช่รุ่นปิดป่า เขาปิดป่าสองหนสามหนไอ้ ที่เขาออกข่าวสารวินน่ะ นะติ๋มกำลังขายบูมเลย ได้บ้านหลังหนึ่ง
ก็ทุกวันก็มีบ้านเป็นบ้านตัวเองอยู่แล้วก็
มีบ้านของตัวเองที่ดินด้วย
ถือว่าโชคดี
ค่ะ
ยังดีไม่เจอถ้าเจอแฟนการพนันไม่เหลือเลย
ช่วงนี้ติดกัน
บางคนนะมันติดยามันจับแฟนบางคนนะหัวติดยาติดอะไรไม่เหลือชีวิตไม่เหลือเลย แล้วสองเลยถ้าผัวติดพนันนั้นเนี่ยบ้านก็ไม่เหลือ ดีโชคดีที่เราไม่มีคน
เหลือแล้วค่ะ แฟนติ๋มกับติ๋มเงินไม่
ได้หมดเลยดิถ่ายยัง
นี่ไงแม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ยังลูกเดี๋ยวให้น้อง ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเคจบแล้วจบเลยใช่ไหม
ขอวาง
เราไปเข้าแล้วนะ
หมดเลยใช่ไหม
พี่ไป
โอเคโอเค แล้วครับผมขอจบตรงนี้นะครับผมสวัสดีนะครับ
ไม่ปล่อยเลยนะโอ้โห อะไรถึงขนาดนั้นเลยเหรอ